สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุขุสุขคนทั้งไกลทั้งไก่ทั้งไทยทั้งลาวแฟน YouTube ทั่วโลกนะคะ อันเมื่อนี้ยายนิกบ่ได้มาเล่นมายากลเด้อแต่ว่ายายนิกมีของดี มาโชว์สุคนก็สิได้อยู่ได้กินน้ำสุคนล่ะเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามันแม่นอีหยังวะตีก่อนอื่นสิขอกราบกราบลงซะก่อนจ้ะพี่น้องกราบซะก่อนนี่มักทุเรียน เป็นหยังคือกราบมันมาตีโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันก็มาแพงคักแท้มาเบิงว่านี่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 พระเจ้าห่อให้จักว่าจักสั่นเด้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ในเฮียนนี่โอ้ยบ่ต้องกินดมแต่กินไปซะก่อนพี่น้องเนาะมาดูมาดูจะอ่อนซ้อนหลายเนาะของดีต้องให้ดูช้าๆนะพี่น้อง อันเข้าเฟซบุ๊กยามใดหมู่อยู่บ้านนั่นนะโอ้ยกินหนึ่งตะบักทุเรียนอ่างกันข่อยก็ได้กินคือกันบาดที่นี่เว้าอันกับหมู่อยู่ในเฟซบุ๊กนำกันเด้อจ้าทำลายจิตใจกันคักกันแน่แต่ละกันคนนี่เอาตั้งแต่บักทุเรียนลงอ่างพุ่นข่อยก็ได้กินคือกัน อันหน่วยนี่ทุเรียนลูกนี้บ่ได้อวดอ้างเด้อว่าเจ้าของมีเงินหรือว่ามีเงินเดี๋ยวนี้คนรวยคนจนคนมีตังไม่มีตังเขาก็กินกันซื้อกินได้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ใจเนาะจ้ะ36 ปอนด์หน่วยนี่กิโลกับ2 ขีดพี่น้องก็จังว่าข่อยกราบซะก่อนนั่นล่ะข่อยอ่อนซ้อนหลายก็มันก่อนสินอนกอดมันอยู่จังสี่บุพี่น้องข่อยจังสิพากิน <laughs> ถ้าให้ลูกชายตื่นเดี๋ยวมันพาให้อันน้องเกมลูกเต้าก็มักสุคนแต่ว่านับอยู่นี่สิได้กินว่าผู้ละในบ่แต่ว่าหนึ่งสองสามสี่ผู้กินบัวน้อยในน้อยก็สิได้สองในผู้กินในใหญ่สิได้ในเดียวเนาะพี่น้องแน่คลิปนี้ก็สั้นๆเด้อมาอ้างบักทุเรียนซื่อๆว่าเจ้าของได้กิน <laughs> พี่น้องได้กินได้กิน ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจ ให้ยายนิกตลอดไปในเด้อจ้าคลิปกับสิพยายามสรรหา แนวดีๆหม่องงามๆให้มาเบิงทั่วไปนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทุเรียน <laughs> ทุเรี เรียน